สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจน่าแองเจลิน่าค่ะ
จินนี่ณัฐนิชาค่ะ
พวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์พิษรัก Poisonous Love ค่ะ ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ค่ะ
4 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ตอบเลย
มันก็ดำเนินมาเร็วค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเราก็ไม่ได้ยืดเยื้อแล้วก็ เหมือนทุกอย่างมันถูกบีบ เหมือนถ้าเกิดใครพลาดอะไรไปอ่ะ มันจะดูไม่รู้เรื่องแล้ว ก็คือทุกคนต้องเรียง1 2 3 4 ดีๆ คือถ้าเกิดทุกคนลืมดู2แล้วทุกคนโผล่ไปดู4อย่างเงี้ย ทุกคนจะแบบ เอ๊ะ นี่รักกันได้ยังไง
เออเขามีใจให้เราตอนไหน
แล้วไม่อยู่ด้วยกันได้ยังไง คือเหตุการณ์มันแบบค่อนข้างที่จะรวดเร็ว เพราะว่าเรามี 10 EP เท่านั้น
ใช่ แล้วนิยายเล่มหนามาก อัดอยู่ในซีรีส์แค่
ก็ต้องรอดู
10 episode เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เราก็รักกันแล้ว EP 5
ค่ะ
ใช่แต่ก็ต้องรอดูค่ะว่ามันจะรักกันอย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่าอีก
แต่ก็ต้องรอดูเพราะว่า
5 EP
กราฟมันจะเป็นยังไง กราฟความรักเนี่ย
ก็
ขึ้นลงขึ้น
จะเป็น roller coaster ค่ะกราฟความรักเป็นเหมือนเสียงหัวใจอะค่ะ เคยเห็นไหมคะแบบไอ้เครื่องวัดหัวใจเต้นอะเคยเห็นอย่างเงี้ยนี่เลย
เออ แต่ดูหน้าเจน่าเมื่อกี้
เอาจริงจะว่ากระแสตอบรับมันก็ เหมือนมันก็เพิ่มขึ้นตาม episode เรื่อยๆ แบบหมายถึงว่าจาก episode แรกเราก็มีกลุ่มคนแบบกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เหมือนพออ่านนิยาย แล้วก็พอมาได้เห็นซีรีส์ก็จะเป็นเหมือนคนแบบกลุ่มๆนั้นที่รอเราตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นที่จะทำซีรีส์แต่พอจนถึงวันนี้เจรู้สึกว่าแฟนๆอะติดตามซีรีส์มากขึ้น ทั้งแฟนๆนิยายเอง แล้วตอนนี้เราก็มีแฟนๆคลับเป็นของตัวเองแบบ คนที่ชื่นชอบทั้งพี่จินนี่ แล้วก็เจอะไรเงี้ย มันก็เหมือนคนมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากแฟนนิยายแฟน จากแฟนคลับของนิยายใช่ไหมคะ แล้วก็ปัจจุบันก็มีแฟนคลับของ เจน่าเฮ้ย เจน่า กับจินนี่ ตอนเนี้ย3กลุ่มเนี่ยก็เหมือนมารวมกันเหมือน community เดียวกันอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้จำนวนมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเจก็รู้สึกแบบ happy นะคะที่มีคนชื่นชอบซีรีส์เราแล้วก็ชื่นชอบความเป็นตัวตนของเราทั้งสองคน
แล้วพี่จีนรู้สึกยังไงลูก
ใช่ ก็ดีใจค่ะ ดีใจกับกระแสละกัน เพราะว่าเหมือนแบบก็อย่างที่พูดไปบ่อยๆละกันว่าหนูกับน้องก็ทำงานกันมาแบบหนักหน่วงพอประมาณเนาะ แล้วก็ ในที่สุดอะผลงานแล้วแบบ work ที่เราทำมามันได้ on แล้ว แล้วก็เห็นกระแสอะไรใด ๆ ก็รู้สึกแบบเบาใจได้เยอะว่า เอ้ย ที่เราทำออกมามันก็ถูกใจแฟนๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนแบบให้การสนับสนุนพวกเรา แล้วก็คอยให้กำลังใจในแต่ละงานเลย ก็คือรู้สึกว่าแบบเวลาเราเดินไปในแต่ละงาน เราไม่ได้เดินกันแค่2คน แต่เรายังมีทุกคนที่รออยู่ ก็เซอร์ไพรส์นะคะ แบบหลาย ๆ งานที่เราไปเราก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีคนรอแบบก็ยังคุยแซวกับพี่ๆไว้เลยว่าแบบไม่น่ามีคนมาหาแบบหนูหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปแล้วหนูก็มาหาใครกันคะวันนี้มีงานอะไรคะอ๋อมายืนรออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกปลื้มปริ่มละกันใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ support พวกเราค่ะ
แล้วก็กระแสบนโซเชียลช่วงนี้เราเป็นมีมเยอะนะเราเป็นธรรมชาติเนาะ ดูนะเจเราเป็นธรรมชาติรู้สึกยังไงกับมีมบนทวิตเตอร์บ้างคะ
บางอันมันก็เกินไป
ฮะ
ของใคร
ของหนูนี่แหละ
อันไหนอันไหน
อะไรเนาะโอ้ยลืมแล้วไม่รู้ว่าไหนแต่ว่าหมายถึงว่า
ของหนู
จะก็ happy นะ รู้สึกว่า มันก็
เราขายอะไรบอกเขาไปเราขายอะไร
คือเขาจะชอบตัด อะไรคะ
เราขายอะไร
หนูอยากเป็นคนสวยอะ หนูไม่ได้เป็นคนตลกนะคะ
<laughs> แต่ บอกเขาไป
อะไรนะคะ
ขายสวยให้หนูบ้างค่ะคุณพี่
พวกพี่ๆนี่แหละพาหนูเป็นคนตลกเช่นคนถามคำถามอยู่ตอนนี้ก็ตลกแล้ว
ไม่เมื่อกี้ใครพูดไม่มีนะ
ไปแล้ว
มีแต่คนสวย
ไม่จะว่าอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศในการทำงานแบบคนจอยๆแบบกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ จะรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ได้มีจะว่าคนทำงานในวงการบันเทิงอะทุกคนล้วนแบบมี energy ที่ดีอะมันเลยทำให้ตอนเนี้ยจะทำงานอยู่ตรงนี้เราก็จะเจอคน energy ดีๆมันก็เลยเหมือนยิ่ง เหมือนเราทำงานอะไรสักอย่างมันก็ยิ่งส่งเสริมกันอย่างเช่นจะไปถ่ายหนังหน้าโรงล่าสุดอะไรเงี้ยพี่เจมส์ก็แบบตลกแล้วพอนั่งข้างกันอะมันก็เลยเหมือนแบบยิ่งเกิดเขาเรียกว่าอะไรอะ ยิ่งเกิด conversation ที่มันแบบสนุกแล้วก็ตลกขึ้นมาซึ่งเจก็รู้สึกว่าไม่เจไม่ได้มองว่าตัวเองอะเป็นคนแบบ energy ดีขนาดนั้นถ้าไม่มีรอบข้างที่แบบ ที่ทำให้ยิ่งมันทำให้ยิ่งแบบ happy กันในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะใช่ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่ารู้สึกยังไงกับการเป็นมีม เจก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะรู้สึกว่าก็ถ้าเกิดใครเห็นมีมเจแล้วขำก็ขอบคุณค่ะเจฝันอยากเป็น สติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์มานานแล้ว <laughs> นึกออกไหมคะ มันก็ เจก็ happy จริงๆอ่ะในการทำงานใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไงเป็นยังไงกับน้องเซน่าอินเตอร์หัวใจอีสาน
ไม่คือมันเกิดจากที่ว่า ใน TikTok อะ ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าเขาเอาเพลงแบบ 90 เพลงเก่าๆอะไรเงี้ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะ
แต่เรารู้จักนะ
ฮะ
คือเรา90เหมือนกัน เจ๊เพื่อนรัก
ไม่เพราะว่าจะรู้สึกว่าเพลงสมัยแต่ก่อนแบบเพลงเก่าๆอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเพลงที่ความหมายมันเราไม่ต้องมานั่งหา แบบหมายถึงว่าวันนี้มันใช้ คำในการแปลในการเขียนเพลงอะค่อนข้างที่จะแบบมันไม่ใช่คำตรงๆอะนึกออกไหมคะแต่เพลงสมัยแต่ก่อนมันจะใช้คำปกติเลยเพื่อที่แต่งเพลงขึ้นมาแล้วมันฟังแล้วมันรู้เลยว่า อ๋อความหมายมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่เพลงสมัยเนี้ยเหมือนเราต้องไปดูเนื้อแล้วเราต้องมาแปลความเนื้ออีกทีหนึ่งว่าอ๋อมันหมายความว่าอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยด้วยดนตรีอะไรต่างๆที่มันทันสมัยมากขึ้นแต่เจ๊ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดวันไหนแบบ คือจะเป็นคนชอบเพลงที่ เป็น มันสะท้อนกับชีวิตอะไรเงี้ยอย่างแบบเหนื่อยบอกกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยแบบเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ร้องบ่อยมากอันนี้ร้องบ่อยมาก
คือ มันใช่เลยอ่ะนึกออกไหมคะมัน ก็มันตรงๆเลยอ่ะ
Gen Y
เออ
มันเป็น Gen Y เป็นน้องเจน่า Gen Y
อะไรนะคะ
Gen Y
เจนอะไรก็ได้
เทสเจ็ดแกรม
เออ
แกรมมี่โก
เออถูก ส่วนพี่จินนี่เป็น dance เท้าไฟอยู่นะ
หรอ
เราจะได้เห็นพี่จินนี่ร่างทองอีกไหมคะ
โอ้ย
เห็นในทวิตเตอร์แบบว่าเอ้ยกระทงกระแส
ไม่ก็เราก็เต้นไปงานน่ะก็
วิเต้นเป็นงานได้เหรอ
เต้นไปงานก็ถูกบ้างผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดเต้นเพลงกันแล้วเนี่ยซูมดูนะคะในคลิปเหงื่อแตกเลย
เออ เออจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ก็ถ้าอยากเห็นก็ลอง request มาดูเดี๋ยวส่งเรื่องให้คุณแม่
เรา collab ไหม
เออ
คนหนึ่ง90คนหนึ่งเต้น
แกมมี่โกกับแดนเซอร์
แกมมี่โก
เออ
เราลองเราลอง
เดี๋ยวหนูไปเต้น
เราลองดู
จริง
ให้พี่เต้น
เดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวรอดูว่าจะมีออกมาไหม
เออคอนเทนต์อันนี้ไหม
เออ
เต้นบุษบาปะล่ะ
ฉันชื่อบุษบา
<laughs>
เออ
ค่ะค่อยว่ากันเนาะมันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ใช่เดี๋ยวรอดู
ค่ะก็ฝากซีรีส์พิษรัก Poisonous Love ไว้ด้วยนะคะ on air ทุกวันเสาร์ค่ะ 4 ทุ่มครึ่งช่องวัน 31 ค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถดู uncut ได้ที่ช่อง YouTube นะคะ North Star Entertainment เวลา 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
Happy Halloween ค่ะ
Happy Halloween
ใส่พ็อปมาตั้งนานบอกซะหน่อยเผื่อทุกคนไม่รู้
มันก็ทำไปเอง
มาค่ะอยู่ในช่วงเข้าเล่นเกมกันแล้ววันนี้เกมชื่อว่าเกมคำต้องใช้
คำต้องใช้ สลับกันจับคำ แล้วนำคำที่ได้มาเล่าเรื่อง โดยให้เนื้อเรื่องสัมพันธ์กัน
มีเลขอะไรอ่ะคุ้นๆอ่ะ
2256คือปีไหน
รหัสห้องหมอเปรม
อ๋อ
เอาดีๆ ชอบความปีไหน
ก็เห็นพูดถึงเรื่อง90ก็แบบ อ๋อ ค่ะ ก็2256เนี่ยมันเป็นเลขห้องของ ซีรีส์มันมาจากซีรีส์เรื่องหนึ่งเนาะซีรีส์พิรัก Poisonous Love นะคะ on air ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งนะคะช่องวัน
เออ
31
นำแสดงโดย
เจน่ากับจินนี่ค่ะ
อย่า
เจนนี่เป็นหมอเจน่าเป็นผีเจน่าเป็นแพทค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไม่เข้าธีมเหรอ
ส่วน2256เนี่ย จะบอกให้ฟังนะคะ มันคือเลขมงคล
เออออกไหมไม่รู้
เพราะว่า มันคือรหัสห้องเขา
ไปกดแล้วจะเจอ
กดเข้าไปเนี่ย
อาจจะเจอ
อาจจะเจอ
อาจจะยัง
เพราะเปลี่ยนรหัสละ
เปลี่ยนแล้ว
อาจจะไม่ได้เข้า
เออ
เพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้วอันนี้เป็นเลขเก่าแต่ว่าเป็นเลขที่เขาเผลอบอกเราตอนที่เขาเมา
อืม
แล้วเราเข้าไปในห้อง
อืม
เราก็ไปเจอเขา
อืม
เขาก็ถามเราว่า เข้ามาได้ไงอ่ะ
เออ
เจ๊ก็เลยบอกว่าก็เธอบอกฉันเองเมื่อคืน
เออ
นี่นะคะสุราเป็นสิ่งมึนเมานะคะถ้าเกิดทุกคนดื่มแต่พอเหมาะพอควรแต่ถ้าเกิดวันไหนเราต้องการที่จะ
เออ
การที่เราดื่มเนี่ยเราจะทำจำไม่ได้นะคะเราดื่มพอแบบ หายเครียดพอแต่เราถ้าเกิดเราดื่มมากเกินไปเราอาจจะหลงลืมหลงลืมลืมเหมือนเขาก็ได้
ไป นี่ต่อ
ใบตอง
ไปใหญ่เลยคราวนี้
ก็ สุราเป็นสิ่งมึนเมานะคะถ้าไม่อยากเมาเราอาจจะต้องใช้ เราอาจจะต้องเคี้ยวใบตองแก้นะคะก็ไม่รู้ว่าเคี้ยวยังไงแต่ว่าลองดูนะคะเผื่อว่ามันจะแบบทำให้ส่างเมาได้เพราะมันเป็นวิธีการหลอกสมองตัวเองว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราทำอะไรอยู่นะเราไม่ควรดื่มนะเพราะถ้าเราดื่มแล้วเราจะมาทำอะไรแปลกๆอย่างเช่นการเคี้ยวใบตองนะคะมันก็แปลกๆดีเหมือนกันค่ะเหมือนตอนนี้ก็เล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็แปลกๆไปหมดค่ะก็
แต่ว่าใกล้ลอยกระทงแล้ว
นั่นแหละค่ะ ใช่มันก็ใกล้ลอยกระทงแล้วนะคะก็เราก็สามารถเอาใบตองมาทำเป็นกระทงได้ด้วยค่ะก็ถ้าใครอยากไปลอยกระทงก็ไปลอยกันได้ที่แม่น้ำนะคะ
เออ
ใช่
ให้เลย
<laughs> คนไทยไปเรื่อย
นี่บอก
อ่านี่ไง
อ่า
น้ำนะคะน้ำเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะในพิษรัก Poison Love นะคะ 4 ทุ่มครึ่งช่องวัน 31 ค่ะ
เออ
น้ำเป็นเพื่อนของแพทค่ะแต่ว่าแพทเป็นแฟนหมอเปรมค่ะ3คนนี้เกือบจะเป็นรักสามเศร้าแต่ไม่ใช่ค่ะทุกคนต้องไปติดตามดูเพราะว่าเรายอมตัด ก่อนที่จะเป็นรักสามเศร้าเพราะเราอยากรักเขาแค่คนเดียว
อืม
แต่ว่าน้ำก็มี story เป็นของตัวเองชีก็ไปเผลอท้องนะคะอาจจะ กินเหล้าเมาอาจจะอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วเผลอพังภัย
สุราเป็นสิ่งมึนเมา
ฟังฟังไทย
แต่ว่า
พังอะไรวะสรุปพังอ๋อพังผ้า
พังไป
ฟังไป
เออ
พังไป
พังไปพังไป
ใช่ค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด น้ำเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
เออ
ทุกคนต้องหมั่นกินน้ำเพราะไม่นั้นร่างกายเราจะขาดน้ำได้
อืม
น้ำสามารถหาซื้อได้ทุกแห่งหนเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็ กินน้ำแล้วมันก็ช่วยให้หายมึนเมาเนาะ
อ่า
ตะเกียบ
เออ
ตะเกียบนะคะก็หลังจากกินน้ำแล้วเราก็ต้องกินข้าวด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญข้าวก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับน้ำเลยค่ะก็ถ้าเรากินข้าวก็กินเมนูอะไรแบบ บะหมี่อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะคนข้างๆจามแล้วนะคะก็ ถ้าเวลาเราจะกินข้าวเราก็ใช้ตะเกียบกินบะหมี่หรือว่าถ้าเราไม่รู้จะใช้ทำอะไรเราก็ใช้คีบปากคนข้างๆก็ได้ค่ะใช่ใช่ใช่
โอ้
ก็
โอเคไหม
ค่ะ
คนข้างๆจามใหญ่เลยนะคะก็ ตะเกียบค่ะตะเกียบ
ไปกันต่อค่ะ ชาเขียว หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จใช่แน่นอนค่ะว่าเราต้องกินของหวานต่อ
เออ
เพราะฉะนั้นทุกคนเคยได้ยินคำพูดไหมคะที่ว่า กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ เพราะฉะนั้นทุกคนกินข้าวเสร็จนะคะทุกคนต้องกินหวานเพราะว่าข้าวกับหวานคนละกระเพาะกันค่ะเจน่า ได้ค้นพบมาแล้วค่ะถึงแม้เราจะอิ่มแทบตายแต่ว่าเราต้องกินของหวานเพื่อให้ชีวิตไปต่อได้ใช่ค่ะและเจน่าดื่มชาเขียวทุกวันค่ะ
อืม
ไฟวิบวับ
เออ
ก็หลังจากที่เรากินน้ำกินข้าวแล้วก็กินของหวานเสร็จใช่ไหมคะมันอิ่มแล้วไงเราก็ต้องไปย่อยไงเราก็ต้อง
เออ ด้วย
เดินไปอาจจะแบบหา activity อะไรทำกับเพื่อนนัดกันไปค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าสุราเป็นสิ่งมึนเมานะคะไม่ควรดื่มแต่ว่าหมอเปรมศินีชอบดื่มมากค่ะก็เลยจะนัดกันไปในแบบอยู่ในปาร์ตี้มีไฟวิบวับเยอะๆนะคะก็ enjoy กันทุกวันถ้าใครเครียดจากการทำงานนะคะก็ไป relax กันบ้างก็ได้ค่ะก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ใช่มัน contrast กับเรื่องที่เล่ามาเมื่อกี้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
หวานน้อยเนาะ
เออ
ขออนุญาตวนไปเรื่องเมื่อกี้นะคะการที่เราดื่มการที่เรากินของหวานเนี่ย หลังจากที่อะไรนะเรื่องคุณจบที่ว่าอะไรนะ
อ๋อผมไปไฟวิบวับแล้วค่ะปิ๊บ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 
อ่า
dancing อยู่ในฟลอร์ละ
อ่า
ขวาซ้ายขวา
ปึ๊บ
อืมโอ้ยเจอหวานน้อยเข้าไปเนาะ คิดไม่ออกเลย ก็ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ทุกคนต้องกินหวานน้อย เพราะว่าทุกคนสามารถกินหวานได้ใช่ไม่ผิด แต่ว่าถ้าเกิดกินไปมากๆเนี่ย คุณหมออาจจะบอกว่าผิดแล้ว เราต้องกินหวานน้อยเข้าไว้ เพราะว่า มันน้ำตาลเป็นสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพเราพอสมควรนะคะ และบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้เลยว่าอะไรซ่อนน้ำตาลไว้อยู่ แต่ว่าบางทีคนทำน้ำเขาก็ชอบโกหกเราเนาะ ว่า เราสมมติเราสั่งหวานน้อยเราสบายใจและ ได้รับมาเจาะดู หวานน้อยก็อร่อยดีเหมือนกัน แต่พนักงานไม่ได้ทำหวานน้อยให้เรา แต่เราก็สามารถหลอกจิตใจเราไปได้ตั้งแต่สั่งแล้ว ซึ่ง หรือว่าถ้าเกิดทุกคนอยากให้มันหวานน้อยจริงๆเราอาจจะต้องย้ำพนักงานแบบ น้องคะน้องคะพี่หวานน้อยเนาะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราสั่งชาเขียวหวานน้อยค่ะ แน่นอนพนักงานหวานร้อยแน่นอนค่ะ
หรือเขาอาจจะได้ยินผิด
ไม่เขาไม่เชื่อเราว่าเราสั่งหวานน้อยไง เข้าใจไหมหน้าเราไม่ได้แบบหน้าเราดูไม่ได้กินหวานน้อยไง
หน้าตาหวานร้อยว่า
เออ
ชีก็คิดให้บางที
งั้น
เออ
อันนี้ดูเริ่มขาดน้ำตาล
ปลาทอง
เออ
ก็ หวานน้อยหวานร้อยอะไรกันครับเนี่ยก็หลังจากที่ฟังเจน่าเล่าเรื่องหวานหวานน้อยหวานร้อยไปแล้วนะคะก็ สามารถมาเดินเล่นที่ออฟฟิศเราได้ออฟฟิศเรามีปลาทองอยู่ประมาณ7ตัวค่ะแต่ว่า
แต่ก่อนเคยมี9ป่ะคะ
แต่ก่อนไม่รู้มีกี่ตัวตอนนั้นพี่นับได้7ตัวแต่ตอนนี้เหลืออยู่6ตัวแล้วค่ะก็หวังว่า6ตัวนี้จะแข็งแรงแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ
พูดว่าแข็งแรงนั่นแปลว่าที่ผ่านมา ชีตุยค่ะ
เราก็เศร้าใจเวลาเห็นจำนวนปลาทองมันลดลงเรื่อยๆนะคะสามารถเอามาเติมได้เพราะว่า
ไม่ได้
ก็ <laughs> ไม่ก็เวลาทำงานเครียดๆเดินมาก็จะเห็นน้องอยู่ในตู้บุ้ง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 อย่างนี้นะคะ
เติมไม่ได้
ก็อยู่ในออฟฟิศเราค่ะปลาทองปลาทอง
ทำไมต้องถอนใจ
อาจจะหิว
ต้ม
จะหิวนิดนึง
ก๋วยเตี๋ยวต้ม
ปลาทอง
ทำดีๆให้น้องอยู่แบบแข็งแรง
ฟูดเวฟ
เรากินแล้วเราดูปลาทองได้นะ
อ่า
ก็ใช่ค่ะ
เธออยากกินปลาทองเรานะ
รู้สึกวันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
เออ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าถ้าเกิดได้ดูปลาทองด้วยก็อาจจะกินอร่อยน่าดูเลย
กินข้าวกับปลา
ดูจากจินนี่เล่าเมื่อกี้แล้วบรรยากาศดูช่างสุนทรียิ่งนักรู้สึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวไอร้อนๆเลยอยู่ในแอร์เย็นๆปลาทองว่ายดุ้งดุ้งดุ้งน่าจะ happy น่าดู
อ่ะจินนี่
ซดกับชาเขียวด้วย
ซูช
ซูชิ
ิ ก็
อิ่มแล้ว
จุกละตอนเนี้ย
อิ่มแล้วแต่ว่า วันเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวกินชาเขียวกินหวานน้อยหวานร้อยอะไรนะอิ่มละ
ใบตองด้วย
แต่
เออ
ใบตองด้วยเคี้ยวใบตองด้วยแต่ว่าเมื่อวานนะคะแบบว่าระหว่างที่เรารอทำงาน
เออต่อ
ก็คือเจน่าบอกว่าอยากกินซูชิแค่2คำ ก็เลยเข้าไปนั่งกินเป็นเพื่อนค่ะ
สองคำ
สรุปกินไปคนละประมาณ14คำ <laughs> นะคะ
กินเล่น
ก
กินพอเป็นพิธีไง
็ กินเล่นๆกินพอเป็นพิธีแต่ว่าก็
เออพิธีอะไร พิธีบวงสรวง
พิธีใหญ่เลยพิธีบวงสรวงนะคะใช่ก็อิ่มเลยค่ะนั่นแหละซูชิเต็มท้องเลย
อร่อยดีค่ะ บะจ่าง ทุกคนอาจจะสับสนเนาะว่าเอ้ยซูชิกับบะจ่างคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยเรารู้จักบาจ่างใช่ไหม
รู้จักค่ะ
ไหนอธิบายสิ
บะจ่างจะเป็นข้าว
เออ
ที่มีถั่วแล้วก็ มีแปะก๊วยอะไรผสมอยู่ที่มัดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะบางทีแบบเด็กสมัยแบบนี้อาจจะแบบไม่รู้จักบาจ่าง
ที่จะลูกใหญ่ๆ
ไม่ชีเป็นแกมิโก แต่ว่าจริงๆเราเป็นเจน่าเพื่อนรักไง
เจน่าเพื่อนรัก
ก็ ไม่เหมือนกันนะคะซูชิกับบะจ่างถึงแม้จะเป็นข้าวเหมือนกันแต่เขาเป็นข้าวญี่ปุ่นเราเป็นข้าวแบบไทยแลนด์
เออ
แล้วก็บะจ่างนี่สามารถกินคลายหิวได้รู้สึกว่าเป็น ขนมอาหารทานเล่นที่ ไม่รู้จะเป็นข้าวได้หรือเปล่าแต่ก็กินก็อิ่มเนาะ แต่มันก็จะมีอะไรที่มันก็จะมีถั่วมีอะไรเดยไอไดเอยอะไรเงี้ย ก็อิ่มเหมือนกัน มันก็เป็นอาหารที่กินง่ายดีแล้วก็ห่อมาแบบพอดีไม่ค่อยพอดีคำเท่าไหร่เดี๋ยวนี้บะจ่างใหญ่มากเลย ค่ะ
สุดท้ายยัง
ยังเหลืออีกสอง
อย่าง
อ่ะดูซิ
ปลาสลิด
เอาใจเจน่าแหละ
ก็ ปลาสลิดปลาสลิดคืออะไร
ปลาสลิดคืออะไร
ปลาสลิดคือปลาเค็มๆปลาแห้ง
เออที่มันเค็มๆแห้งๆเล็กๆป่ะใช่ไหม
ไม่
ไม่เละ
ไม่เล็ก
จินนี่ ปลาสลิด
เคยได้ยินแต่ว่าหน้าตามันเป็นยังไง
โอ้ย แว่นตามันไม่อ่านเว้ย ปลา แป๊บมึงนะคะไขข้อสงสัยให้จินนี่แป๊บนึง
ปลาสลิด
สลิดเขียนยังไงวะ
สลิดนี่
อ่ะ
ฮะ
no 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 ไม่ใช่ เนี่ยปลาที่มันเนี่ย
อ๋อ อ่า
ปลาสลิดทอด
ก็บะจ่างกับปลาสลิดดูจะเป็นของที่กินคู่กันได้นะคะก็ปลาสลิดไม่ใช่ปลา ที่ว่ายอยู่แต่ว่ามันเอามา
ปลาสลิดกินกับบ๊ะจ่างเหรอ
อยู่บนเข่ง
เนอได้เหมือนกัน
ไม่รู้ก็มันก็กินได้
ได้
พอกินอะไรอะไรลงไปอะค่ะมันก็ลงไปในกระเพาะเดียวกันเนาะเราสามารถกินหลายอย่างเลยซูชิบะจ่างปลาสลิดกินพร้อมกันก็ได้เรากินใบตองเนาะ
เออ
เราก็กินชาเขียวกินอะไรก็กินอะไรก็กินไปเถอะค่ะ
เออ มา
นั่นแหละ
สุดท้ายละ
ไม่น่ากินเลย
อันนี้อ่ะจะน่ากินไหม
จะได้กินไหมอันเนี้ย
พอกันทีเลยของกินอ่ะ
Ending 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 อ่า ending ไม่ใช่
มาช่วยกันได้อันนี้
ช่วยกันได้อ่ะ
ผี ให้มันเข้ากับ ฮาโลวีน
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ
เออ
ถ้าเกิดเรากินรวมกันจริงอ่ะ
เออ
เราตายแน่
ใช่
เป็น
ผีกระสือ
ผี เป็นผีกระสือค่ะ
อีกกระสือถอดหัวได้ไหม
ถอดได้ก็ถอดออกมาเป็นหัวแล้วก็เป็นไส้หัวใจ
เออดูเจน่าหน้าลอยละ มีการลอยละ
ได้
เนี่ยกระสือ
แต่ว่าผีกระสือ
กลางวันมันเป็นหญิง
นี่เห็นไหมเกิดยุคเดียวกัน
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
คืออะไรวะ
เกิดยุคเดียวกับเจน่าอ่ะเจน่าไม่รู้จักละ
อ่ะเนี่ยไม่ใช่เจน่าเพื่อนรักละไม่ได้
เออเป็นจินนี่เพื่อนรักละ
ใช่เป็นเจนนี่เพื่อนรักละ
อะไรนะ
เพลงไงเพลงผีกระสือ
ผีกระสือนี่มีแฟนเป็นกระหังป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่เขาคู่กัน
ชีเป็นแฟนกัน
สปีชีส์เดียวกัน
ใช่
แล้วชีเป็นแฟนกันป่ะ
อาจจะเป็นคู่จิ้น
เป็นคู่จิ้นอ่ะ
อ่า
จินที่ต้องอยู่เรื่องเดียวกันเหมือนจินนี่กับเจน่า
งั้น อ่ะ
เออ
งั้นใครเป็นกระสือใครเป็นกลาง
เป็นคู่จิ้นนะ เออ
แต่ก็ลอยได้ทั้งคู่
เลือกเอาว่าใครจะมีไส้ใครจะมีกระด้ง
เออ
หนูมีกระด้งดีกว่า
โอเคงั้นหนูมีไส้
หนูจะได้พึบพับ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 
อ่ะงั้นเราก็ ไม่เขาก็ต้องไปเลียผ้าอ้อมไง
เรามีประสบการณ์ไหมประสบการณ์ขนหัวลุกไหนแชร์หน่อย
เออไม่มีเลยหนูไม่เคยกลัวอะไร ไม่กลัว
เชื่อ
กลัวแต่ว่าไม่เคยเจอแต่ก็ไม่อยากเจอนะคะ แต่คือหมายถึงว่าไม่ได้ อุ๊ยนั่งแบบนี้ได้ไหม
ได้
หนูไม่เคยเจอเพราะว่าไม่รู้ทำไมไม่เจอ
หนูไม่รู้หรือเปล่า
ไม่มีเซนใช่ไหม
หนูไม่รู้หรือเปล่าว่ามันเป็น
หนูอาจจะไม่รู้ก็ได้
เออเราจะไม่รู้
ก็ทักหมดเลยเนาะก็แบบ
เออ
คิดว่าเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยโอ้ย
เขาอาจจะมาแบบสวยๆนั่งอยู่เฉยๆก็ได้
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ย จับต้องได้จับต้องได้อยู่
ใช่ใช่ เออ จินนี่เคยไหมคะ
เออหนูไม่เคยหนูไม่เคยแต่ว่าหนูก็ไปเล่นบ้านผีสิงอะไรอย่างเงี้ยไปกับน้องเนี่ยแหละ Escape Room
อืม
ไม่แต่ว่าเจียเป็นคนไม่กลัวไม่
ก็ขนหัวลุกอยู่
กลัวไหม
เจไม่กลัวผี
แล้วพี่จีนี่กลัวไหม
กลัวค่ะ
กลัวเลยเหรอ
คือก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นหมายถึงว่าก็ เรายังไม่เคยเจอไงแต่ว่าเราก็ไม่ลบหลู่ดีกว่าถ้าเราเจออะไรเราก็ไหว้ไว้ก่อนขอโทษไว้ก่อนอะไรอย่างงี้นอนต่างที่สวดมนต์ตลอดค่ะแต่ว่าเขาอาจ
คนไทยอะ
จะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราแอบสวดในผ้าห่ม
ตอนพี่จินนี่สวดใช่เจก็แบบจับเพราะง่วงมากแล้ว
แก นี่คือทริคที่ดี
เรามันเลิศว่ะ
ให้คนอื่นสวดแต่เราขอจับด้วย
ใช่ ไม่เวลาเราไปทำงานต่างประเทศไงเราก็แบบได้ยินเรื่องเล่ามาเยอะ
เออ
หนูก็เห็นตลอดอ่ะหนูก็แบบ
แบบว่า ชอบฟัง
แต่ก็ง่วงมากแล้วอ่ะไม่รู้
ยกมือไม่ไหวแล้ว
ง่วง ง่วงถึงขั้นคิดบทสวดไม่ออกอ่ะสวดไม่เป็นอ่ะหนูก็แบบ
แต่
ชอบฟังพี่แจ็คเดอะโกสไงเราก็เอาไปต่างที่แล้วก็ขอโทษหน่อยถ้าหนูทำอะไรแบบว่าปีนเกลียวไปก็ขอโทษด้วยนะคะอะไรอย่างงี้แล้ว
เออ
แต่จะไม่ฟังอ่ะจะไม่ฟังแต่ก่อนฟังได้เยอะมาก
ก็แบบ เออ
แต่ว่าพอเดี๋ยวนี้ฟังแล้วคิดตาม
พี่ชอบอ่ะ อ่
อ๋อ
เหมือนพอจินตนาการมันแบบแล้วก็ไป
า
search ตามด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ทุกคนต้องไปฟังไอ้เรื่องแรงถึงตายอ่ะ
คนไทยไง
หรอพี่ชอบนะสนุกอ่ะ
แล้วมัน
อันนี้ไม่ได้ฟังเนาะ
ฟังแล้วสนุกอ่ะอันไหนเล่าไหนเล่า
แรงถึงตายเป็นชื่อเรื่องนะคะ
อืม
ไม่ใช่เป็นอะไรทั้งนั้น
อือ
เป็น
เออให้ไป
หือ
ชื่อเรื่อง
หาฟังกัน
ให้แบบฟัง
แรงถึงตายนั่นแหละเจฟังใช่ไหมนั่นน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เจฟังเพราะว่าเจนอนไม่หลับเลย 2 วันเพราะเหมือนมันคิดตามอ่ะแล้วมันจินตนาการตามว่า
ไม่ไหวละหลอน โอ้
ยิ่งไป search ตัวแบบหุ่นตามอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบเป็นภาพ
มีหุ่นด้วย
ใช่
เออต้องไปหาฟังละ
เป็นภาพแบบติดตา
เดี๋ยวต้องไปหาฟังไปหาดู
แต่เจเป็นคนไม่ชอบ jump scare
อื
อ่
ใช่แต่
ม
า
พี่แจ็คไม่มี jump scare ค่ะพูดไปงั้น
พี่แจ็คไม่มีพี่แจ็คพูด
ชีก็เล่าเฉยๆนี่แหละว่าแบบ เป็นยังไงต่อครับ
อ่าโห คนลุกเลยเอออะไรประมาณนี้
เราจริงนะเนี่ยตัวจริงนะ
sound effect sound effect
ใช่
เนี่ย
เออ
ใช่เออหนูชอบฟังมากฟังเกือบทุกคืน
เดี๋ยวพี่ อ่ะพี่แจ็คอาจจะมา เชิญเราไป
จริงเหรอคะ
ร่วมประสบการณ์
แล้วสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
แต่หนูไม่มีเรื่องอะไรเลยมีแต่เรื่องคนอื่นที่ฟังมาจากพี่แจ็คอีกทีหนึ่ง
เออ โอเค
สนับสนุนโดยพิษรัก Poisonous Love
เย
ใช่ค่ะ
เราจบเก่งนะ
้ ได้สาระไหม
ไป
ได้สาระ
ได้สาระทั้งนั้น
ได้สาระไหม
จบละอาลาเลยค่ะ
เออ
ได้ค่ะก็วันนี้จินนี่-เจน่าขอตัวไปก่อนนะคะแล้วก็ขอฝากซีรีส์พิษรัก
ก็
Poison Love ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ on air ทุกๆวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครึ่ง
ค่ะแล้วก็สามารถดู uncut นะคะได้ที่ YouTube Northside Entertainment ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะไปแล้วนะ
เออ
Welcome to Star Society.